กล่องสุ่มคุ้มมากเราสั่งกล่องสุ่มมานะคะ ได้กุเปรันกับดาวเพียงดินค่ะเพื่อนๆ ได้มาสองตัวนะสองชิ้นนะคะ อย่างละชิ้นกุเปรันเป็นยักษ์นะคะ ราคาเขาแรงมาก แล้วก็ดาวเพียงดินก็ราคาดีค่ะเพื่อนๆ ถือว่าเราโชคดีมากเลยป้าเพ็ญก็เลยอยากจะมาอวดเพื่อนๆนะคะ ว่า อันนี้มันคุ้มขนาดไหนนะคะ นี่กล่องยังอยู่อยู่เลยนะคะเพื่อนๆ เราสั่งมาจากกล่องนี้นะคะ อันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าเพ็ญมาให้ดูนะคะ
นี่เลยนะคะเพื่อนๆกล่องสุ่มนะคะ เราได้มาสองชิ้นเนาะอันนี้คือกุเปรันนะคะเพื่อนๆกุเปรันเป็นยักษ์อีกตัวหนึ่ง เขาอยู่ในรามเกียรติ์เหมือนกันไหมเฮ้ยพ่อ
มั้ง
ดาวเพียงดินนี่ก็เป็นบอนหายากนะคะเพื่อนๆบอนราคาแรงทั้งคู่เลย เราสั่งกล่องกล่องสุ่มไปอ่ะตอนเราสั่งไปอ่ะเขาส่งคนอื่นหมดแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วไม่ส่งเราสักทีเราโอนตังไปแล้วเลยทักไป ทักไปทีหลังแล้วเขาเพิ่งส่งมาให้ เมื่อวันอังคารนะป้าเพนลืมว่าจะเอามารีวิวแล้วแกะให้เพื่อนๆดูว่ากล่องสุ่มคุ้มเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวแกะให้หน่อย ป้าเพนจะแกะให้ดูชิ้นตาเขานะคะเพื่อนๆว่าเราได้เป็นชิ้นตามาเนาะ นี่นะคะ อยู่ไหนไม่รู้เล็กกุเปรันเล็กค่ะ
ไม่เล็กไม่เล็กนี่นี่เป็นหน่ออยู่นะ
อ่าขึ้นหน่อแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ มีหน่อขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะตรงมือชี้นั่นแหละค่ะกุเปรันค่ะ เขาเป็นหน่อขึ้นมาแล้วค่ะเราได้เป็นหน่อแล้วนะคะนี่เพิ่งมายังไม่ถึงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆอันนี้ดาวเพียงดินนะคะดาวเพียงดินนี่ตอนที่เห็นชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่มากสามารถผ่าได้อีกต้นหนึ่งเลยนะคะอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะดาวเพียงดิน
อืม
ชิ้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆไม่กล้าหยิบค่ะใหญ่เพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวมือเราสกปรกจะไปโดนเขาเน่านะคะเพื่อนๆเขามีหน่อแล้วเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ โอเคค่ะวันนี้ป้าเพนมาพามาดูนะคะกล่องสุ่มคุ้มมากแล้วก็ได้ของดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอ่อสองกล่องนี้เราสั่งมา เราสุ่มมาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเพื่อนๆ ก็สามร้อยราคาตีซะชิ้นตาละร้อยห้าสิบแต่ดาวเพียงดินคุ้มมากค่ะชิ้นเขาใหญ่มาก เอ่อสามารถผ่าได้อีกนะคะแต่เราไม่ผ่าปล่อยเขาไว้อย่างนั้นให้เขาโตเขาแตกมาสองต้นสามต้นก็ช่างเขาเดี๋ยวเราค่อยมาแยกทีหลังเขาจะได้แข็งแรง
นอน
นะคะเพื่อนๆอ่านะคะนี่หน่อของดาวเพียงดินนะคะอ่าในชิ้นเขาค่ะชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ คุ้มมากเลยอ่ะกุเปรันนี่ก็คุ้มมาก เขายังบอกเลยว่าเจ้าของเพจเขายังบอกเลยว่าเราโชคดีนะเนี่ย ได้กุเปรันเพราะราคาเขาดีราคาเขาแรงแต่มันเป็นชิ้นตานะคะเราก็ต้องเลี้ยงไปอีกอะค่ะเพื่อนๆรอดไม่รอดขึ้นอยู่กับเราเนาะแต่ป้าเพนพามาดูนะคะนี่คือกล่องที่เราเขาใส่มานะคะ กล่องยังอยู่อยู่เลย เราพามาดูความโชคดีของเราค่ะที่สาทำเอ่อสั่งกล่องสุ่มแล้วเราได้ชิ้นตาบอนดีๆ อย่างที่เราอยากได้นะคะ นี่โอเคค่ะนะคะ คลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆเอามาอวดค่ะ ว่าเราสั่งกล่องสุ่มไปราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราได้ชิ้นตาบอนสีที่ดีๆมานะคะ เราโชคดีนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ